เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โห ดูอ่อนล้าโพดโพดเฮ้ย สมโภชโอไหมเนี่ย
เฮ้ยโอเคครับพี่มารวยขอบคุณ
สมโภชทำโอทีเราพวกเรา
ไม่ต้องเบี้ยวนัดแฟนแล้วเว้ย
ไม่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 ใช่ผมไม่ทำโอทีเว้ย
ไรวะ หล่อตัวเองไปบ่ได้แล้วเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าฮัลโหลฮัลโหลน้องสมโภชไหวไหมคะ
ไหวครับพี่สวัยขอบคุณครับ
นั่นไงพี่ก็ว่าตึกมันสั่นๆแผ่นดินไหวจริงๆด้วยโอ้ยเป็นลมแล้ว
ผมไม่ถึงตัวผมที่ไหวแผ่นดินไม่ได้ไหวพี่สวัยก็ไม่ไหวด้วยใครไหวช่วยมาหาพี่สวัยหน่อยครับ เฮ้ย
พี่สมโภชจะรอดไหมเนี่ยพี่
ไอ้เจฟมันมาอีกแล้วว่ะ
อ้าวเจฟพี่ต้องรอดสิครับเจฟ
เอางั้นรอดเลยพี่ยี่สิบบาทเองสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาหน่อย เอาเร็ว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 
ที่รอดอ่ะหมายถึงตัวพี่ครับเจฟแล้วช้าขึ้นมาออฟฟิศได้ไงครับเจฟ
รู้อยู่แล้วว่ามันชื่อเจฟ
เฮ้ย เฮ้ย
ตกลงกุ้มใจอะไรเนี่ยสมโภชอย่าอ่อนแอดิวะ
ใช่ใช่ใช่อ่อนว่ะ
ลูกผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยก็พ่อแม่เพิ่งเฉลยว่าเป็นเศรษฐีหมื่นล้านบริษัทนี้ก็เป็นของตระกูลผมเพิ่งนี้ผมต้องขึ้นเป็นประธานบริษัททันทีไม่กุ้มได้เหรอ ประธานบริษัท ทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ถ้าเป็นพี่อะพี่ทำยังไงวะโอ้ยกุ้ม
หักมุมโพดโพดเลย
ประธานครับ
ขึ้นเงินเดือนหน่อย
เลื่อนตำแหน่งด้วย